เคลื่อนไหวแล้วนะคะ ล่าสุดนะคะแม่เกตุนะคะ หรือว่าแม่ของสาวเจนนี่และสาวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ได้ออกมาไลฟ์ขายของนะคะ บอกเลยว่างานนี้นะคะทำเอาชาวเน็ตเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับประเด็นที่มีปัญหากันในครอบครัวนะคะ โดยสรุปดราม่าได้ว่าแม่เกตุเนี่ยได้ออกมาไลฟ์นะคะ ว่าตนเนี่ยมีความผิดพลาดในเรื่องหนี้สินจากการกระทำของตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนเรื่องหวย พร้อมทั้งยังยืนยันนะคะว่าเรื่องข่าวลือเรื่องเงินหลักแสนแล้วก็รถที่ลูกซื้อให้นั้นไม่เป็นความจริงค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ได้เผยเหตุผลที่ไม่ได้ไปหาหลานนะคะ ซึ่งเกิดจากการกระทำของตัวเองล้วนๆ แล้วหลังจากนั้นนะคะ สาวเจนนี่เนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงสวนกลับแม่ตัวเองนะคะ โดยสรุปประเด็นได้ว่าตนเนี่ยก็ใช้หนี้ให้แม่ตลอดเป็นจำนวนหลักล้านนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเธอก็เคยให้เงินเดือนแม่เดือนละแสนนะคะ แต่แม่เนี่ยมักจะเบิกขอไปก่อนล่วงหน้า 10 เดือน ซึ่งเจนนี่ก็ให้ตลอด โดยหลังจากนี้จะไม่ขอใช้หนี้อะไรให้แม่อีกแล้ว ขอให้เจ้าหนี้เนี่ยรับทราบ โดยเฉพาะหนี้ที่เป็นสีเทา โดยทางแม่เกตุนะคะ ก็ได้ชี้แจงว่าทางออกของแม่คือการทำงาน มีรถให้ใช้แล้วก็มีบ้านราคาสูงให้แม่อยู่ 40 ล้าน แต่ไม่สามารถใส่ชื่อแม่ได้ เพราะแม่ไม่ได้ทำงาน โดยนอกจากนี้นะคะยังมีประเด็นที่สาวเจนนี่เนี่ยอยากคุยกับแม่ แต่พอคุยทีไรเนี่ยก็มีแต่เรื่องเงินทุกทีเลย นอกจากนี้เนี่ยแม่ก็ยังพูดกับลูกไม่ดีนะคะ นอกจากนี้เนี่ยแม่ก็ยังประชดประชันนะคะ แม้จะช่วยเหลือเรื่องเงินแต่ยังไงแม่ก็ยังประชดเหมือนเดิมว่าเจนนี่เนี่ยเคยทำอะไรให้บ้าง แต่สุดท้ายนะคะ ความเป็นลูกค่ะสาวเจนนี่นะคะ จากที่เคยบอกว่าจะไม่ใช้หนี้อะไรให้แม่แล้ว แต่เธอก็ได้ประกาศกลางรายการโหนกระแสค่ะว่าเธอจะใช้หนี้ให้แม่เอง แล้วก็อย่างที่ทราบกันเลยค่ะว่าหลังจากที่สาวเจนนี่นะคะ ได้ประกาศว่าจะใช้หนี้ให้แม่เองเนี่ยก็มีเจ้าหนี้โทรมาทวงเงินเธอกลางไลฟ์เลยสาวเจนนี่นะคะก็ได้ชี้แจงแล้วว่าเธอเนี่ยจะให้เงินกับแม่แล้วให้แม่เนี่ยไปเคลียร์เอง แต่ตอนนี้เนี่ยแม่ยังไม่คุยด้วยเลยนะคะ โดยล่าสุดเนี่ยฝั่งคุณแม่นะคะ ก็ได้เคลื่อนไหวแล้วนะคะ โดยการที่มีคนจ้างให้ไลฟ์นะคะ ขายของ โดยในไลฟ์นะคะแม่เกตุเนี่ยก็ได้ร้องเพลงของลูกสาวนะคะ คือเพลงคนข้างหลังค่ะ ร้องเพลงไปก็ร้องไห้ไปนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ แม่เกตุเนี่ยก็ยังพูดว่าสู้ค่ะ สู้อยู่แล้ว เป็นกำลังใจให้ลูกด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวตัวเองด้วย ตอนนี้รู้สึกแย่ทุกคน เอาจริงๆ ครอบครัวแม่เกตุก็รู้สึกแย่ทุกคนแหละ แม่เกตุก็รู้ว่าทุกคนรู้สึกแย่นะคะ บอกเลยว่าพอฟังแบบนี้ก็รู้สึกว่าแม่เกตุเนี่ยก็คงจะยอมคุยกับสาวเจนนี่แล้ว ยังไงเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาครอบครัวนะคะ ก็คอยเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้เนาะ
ซึ่งบอกเลยนะคะทุกคนว่าปัญหาแบบนี้นะคะ เชื่อได้ว่าหลาย ๆ ครอบครัวเนี่ยก็อาจจะเป็นกันนะคะ อาจจะมีงอนอาจจะมีน้อยใจกันบ้างนะคะ แต่ยังไงแล้วถ้าเรารักกันเนี่ย เดี๋ยวก็จะกลับมาคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งเนาะอะยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ ครอบครัวสาวเจนนี่ว่าจะเป็นสาวเจนนี่นะคะลิลลี่หรือว่าจะเป็นแม่เกตุเองนะคะ ขอให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆแบบนี้ไปได้ค่ะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กันได้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ